สวัสดีค่ะกราบขอบพระคุณแม่เล็กนะคะ คุณแม่เล็กนนทบุรีค่ะ ที่เมตตาเปิดร้านให้กับแม่อำไพ10ตะกร้าจ้ะก็ขอให้คุณแม่เล็กมีแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมใจปรารถนา หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทอง ธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะ ผลไม้บ้านเราก็แบ่งให้กับช้าง ชลาที่ไม่มีช่องด้วยนะคะ เชือกนึงนะคะ อยู่ที่ปางช้างไทยๆนะคะ ก็ให้แม่อำไพก่อน5ตะกร้านะคะ คุณแม่ แล้วก็อีก5ตะกร้าก็จะให้คุณยายสำรวยนี่นะคะนี่ ค่ะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากๆเลยนะคะทางวันก็ มีคุณแม่เล็กท่านได้เมตตาเปิดร้านให้10ตะกร้านะคะ คุณยายทั้งสองเชือกก็ได้ทานเชือกละ5ตะกร้ากราบขอบพระคุณนะคะ แม่เล็กนนทบุรีแม่ค้าใจดีใจบุญค่ะ ที่เมตตาเปิดร้านให้กับบ้านเราค่ะ ตอนนี้ก็ ให้แม่อภัยกินก่อนนะคะ คุณแม่ค่ะ ค่ะให้แม่อภัยกินไปก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆค่ะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเราค่ะ เราก็ได้ส่งต่อบุญให้กับคุณแม่ด้วยค่ะแบ่งปันให้กับช้างที่ไม่มีช่องด้วยนะคะ คุณแม่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ทั้งวันก็ได้ทานเชือกละ5ตะกร้ากราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะแม่อำไพก็จะค่อยๆหยิบกินไปค่ะคุณแม่ ค่ะคุณแม่ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยจ้ะที่พัทยาก็อากาศเย็นนะคะมีลมพร้อมจ้ะ นะคะให้เขากินไปก่อนนะคะคุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตเทเลยเนาะพอควานเทเลย เราก็จะค่อยๆหยิบกินไปอ่ะพ่อควานมาจับเร็ว
ครับผมก็ได้ความรักความเมตตาจากคุณแม่เล็กนะครับ ผมที่เมตตานะครับผม ครับได้เปิดร้านนะครับผม10ตะกร้านะครับผม ครับทั้งวันก็ ไม่ได้ทานสักตะกร้าเลยนะครับผม ครับก็ มีคุณแม่เล็กมาเปิดร้านให้นะครับผมตอนเย็นนะครับผม ได้10ตะกร้าก็แบ่งกับยายสำรวยคนละ5ตะกร้านะครับผมวันนี้ก็ได้ทานแค่
เชือกละ 5 ตะกร้า
เชือกละ5 ตะกร้านะครับผม
จ้ะตั้งแต่เช้าแล้ว
ตั้งแต่เช้านะครับผม
ตั้งแต่10 โมงจนถึง6 โมงเย็น
ครับตั้งแต่10 โมงจนถึง6 โมงเย็นนะครับผม วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่เล็กนะครับผมที่เมตตานะครับผม
ของแม่เล็กนนทบุรี
เมตตานะครับผม ผลไม้หวานๆให้กับช้าง2เชือกนะครับผมยายสำรวยกับแม่อำไพนะครับผม ครับแม่อำไพก็ทานไปเรื่อยๆนะครับผม
เขาก็จะ ค่อยๆกินไปนะคะ ค่ะสาธุบุญกับคุณแม่เล็กนนทบุรีนะคะจ้าก็ ค่ะวันนี้ผลไม้เราก็เป็นกล้วยแล้วก็สับปะรดหวานๆจ้าค่ะแม่อำไพก็จะค่อยๆหยิบกินไปนะคะนี่ ไปค่ะเอาไปยายเลยเหลือนี่ก็แม่อำไพ เก็บกินเอาไปยาย มีการหวงอีก <laughs> อย่าเอาไปอย่าเอาไป นะคะ ไปค่ะอีก5ตะกร้านะคะวันนี้ก็ ค่ะ5ตะกร้าจ้ะกราบขอบพระคุณคุณแม่เล็กนนทบุรีมากๆนะคะ ที่เมตตาช่องเล็กๆของเราค่ะเขามีค่าอาหาร แล้วก็มีค่าน้ำมันไปตัดหญ้าจ้านี่ทั้งวันค่ะตั้งแต่10 โมง6 โมงเย็นนะคะได้ทานเชือกละ5ตะกร้ากราบขอบพระคุณนะคะ นะคะคุณยายสำรวย นะคะก็แม่คุณยายสำรวยนะคะนี่ ค่ะเป็นช้างที่ไม่มีช่องอยู่ที่สวนช้างไทยๆค่ะตอนนี้ก็คุณยายก็กำลัง นะคะเก็บกินไปเรื่อยๆค่ะย่าก็จะค่อยๆกินไปค่ะ ค่ะก็ขอให้คุณแม่เล็กนะคะคุณแม่เล็กนนทบุรีมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ หยิบจับสิ่งไหนก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองธุรกิจการเงินการงานก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้พระครูประกรรมบารมีข้าศาสตร์ปกปักรักษาคุ้มครองค่ะขอให้เงินไหลกองทองไหลมาค่ะขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุบุญกับคุณแม่นะคะ นะคะก็ดีใจนะคะในมื้อนี้ก็ได้กินน้ำเพลินแล้วผลไม้หวานๆ ผลไม้ความรักความเมตตาค่ะ จากคุณแม่เล็กนนทบุรี นะคะยายก็จะค่อยๆหยิบกินไปนี่แหละค่ะคุณยายสำรวยนะคะ ค่อยๆหยิบเก็บกินไปนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่นะคะ คุณแม่เล็กค่ะ แม่เล็กนนทบุรีแม่พาที่เห็นช่องเล็กๆของเราที่เมตตาเปิดร้านให้10ตะกร้าจ้า ค่ะ ก็แบ่งกัน2เชือกค่ะ เชือกละ5ตะกร้าจ้าทั้งวันแล้วค่ะดีใจที่ได้ทานนะคะนู่น <laughs> แม่อำไพ ค่ะขอบพระคุณนะคะ คุณแม่ค่ะ นี่ก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็ปล่อยให้คุณยายกินไปนะคะ คุณแม่ค่ะ